สองหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอ่อวันนี้กลับมาอยู่กับพีทนะครับผมซึ่งเอ่อผมขอโทษที่ไม่ได้โพสต์นานนะครับผมลืมบอกไปว่าเสาร์อาทิตย์ผมจะไม่โพสต์นะครับผม แล้วก็เมื่อวานผมไม่ว่างผมแทบไม่ได้อยู่บ้านเลยผมเลยไม่ได้โพสต์นะครับ ก็ผมขอโทษครับนั่นแหละครับแต่
แต่ไม่เป็นไรเสาร์อาทิตย์ถ้าถ้าพ่อว่างจะมีคลิปเต้นแทน
ที่รู้ นะ
บอกเพื่อนๆเนี่ย
นั่นแหละครับใช่ครับ
จะเอาคลิปเต้นของดีแดนให้แทน
เป็นคลิปเต้นดีแดนนะครับ
ครับผม
ครับนั่นแหละแต่วันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่อง Kamen Rider Ex-aid แต่ผมไม่ได้จะเล่าเรื่อง ผมพูดผิดผมจะบอกว่าทำไมผมผมชอบ Kamen Rider Ex-aid นะครับ ซึ่งเอางี้เดี๋ยวผมบอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่าผมชอบ Kamen Rider ตัวอะไรมั่งนะครับ ก็มีมี Kamen Rider Faiz ที่ผมเล่าไปแล้วนะครับ แล้วก็ Ex-aid Wizard จี โอ โอมัน จี โอ ครับใช่โอมัน จี โอ แล้วก็ ดับเบิล แล้วก็ภาคใหม่ก็มี คือเซเบอร์ผมก็ชอบอยู่แต่ ซี จี มันไม่ค่อยดีอะ ตอน ซี จี ที่มันเดินเดินขึ้นบันไดขึ้นสวรรค์มันแบบว่า นั่นแหละแต่ผมชอบเซเบอร์อยู่มันเท่อยู่ แต่ผมมีเข็มขัดแต่ผมไม่มีหนังสือเลย แล้วก็บิวบิวผมก็ชอบ แล้วก็ซีโร่วันเอ้ยอาร์คอาร์ควัน นั่นแหละครับแค่นี้ครับ แต่คร่าวๆก็มีอยู่สามตัวครับไฟเอ็กเซแล้วก็วิสานะครับนั่นแหละ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกเฉยๆว่าทำไมผมชอบ Ex-aid นะครับ แล้วก็วิสาด้วยผมขอไม่เล่าเรื่องเพราะว่า ผมผมจริงๆผมดูผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูไฟแต่ผมเล่าได้แต่ผมไม่ได้ดูเอ้ยผมดูวิสากับเอ็กเซ ถามพ่อได้ผมดูแล้ว แต่ผมจำเรื่องไม่ได้ครับนั่นแหละ ดูหลายรอบเลย Ex-aid จำเรื่องไม่ได้ โอเคครับมาเริ่มเลยนะครับก็คือ ผมบอกตัวในเรื่อง Kamen Rider Ex-aid ก่อนก็คือ Kamen Rider Ex-aid ก็คือ อิมุ โฮโจ ผมพูดผิดผมขอโทษครับผมไม่รู้พูดยังไงนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับก็คือ Kamen Rider Ex-aid ผมชอบ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Kamen Rider Brave ซึ่งตัวนี้มันคือตัวสีฟ้าอ่อนครับที่เป็นดาบที่มีน้ำแข็งกับไฟครับผมมีอยู่ที่บ้าน แท่งเล็กมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Kamen Rider Snipe ผมไม่แน่ใจว่า ใช่เดี๋ยวนะครับผมขอกดเข้าไปดูก่อน เอ่อเดี๋ยวนะครับ
มีรูปให้ดูด้วยไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ดู Kamen Rider
หยุดก่อนเนาะ
Snipe
อ่ะอันนี้อะไรครับ
อันนี้ Kamen Rider Snipe ครับผม
อ๋อ
ใช่
นี่ใช่ตัวที่ขี่จักรยานไหม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือตัวที่เป็นเอ่อไอที่แปลงร่างมันนะครับ
อ่า
มันถือขึ้นมาแบบปืนแล้วกดยิงได้ครับ
อ๋อ
มันยิงออกมาเป็นปืนได้จริงแล้วก็ตัวนี้มีหลายร่างมากผมชอบมาก นี่
โอ้โห ลายพอยต์เลย
ใช่แล้วก็ แล้วก็นี่คือร่างอ้วนมันนะครับใช่
เออ
ผมชอบ Kamen Rider Ex-Aid ตัวเรื่อง Kamen Rider Ex-Aid ก็เพราะนี้นะครับ
มันมีร่างอ้วนนะ
ใช่มีร่างอ้วนแล้วตอนมันจะแปลงร่างมันต้องเป็นร่างอ้วนก่อนตอนมันแปลงร่างครับ
<chuckles> น่ารักดีนะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวนะครับ ผมไม่แน่ใจมอไซค์ Ex-Aid มีชื่อเปล่ามันมีไหมพ่อ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวนะครับ
พ่อจำไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาส่วนที่เราชอบเลยที่เราจำได้
โอเค Kamen Rider ต่อไป Kamen Rider Laser โอ้ เดี๋ยวผมค่อยโชว์รูปนะครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมบอกตัวต่อไปก่อน ตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้จักครับ
ฮะ
ประโยคเด่นของเขาถ้าดูภาคไทยนะครับดันคุโรโตะนะครับใช่ ทุกคนรู้ครับคือ Kamen Rider Gem นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
อ่าฮะ
เกมไม่ใช่
มันคือตัว Ex-Aid เวอร์ชันดำนะครับนั่นแหละ
อ๋อ Ex-Aid สีดำ
ใช่มันชื่อเจม ผมจำชื่อเขาได้เลยเพราะเขาพูดว่าดันคุโรโตะตลอดเลย เดี๋ยวนะครับผม เจม เจมไม่ได้สะกด G E M นะครับ G E N M
อ่า
นี่นะครับ Kamen Rider Gem
อ๋อ เท่นะตัวนี้
ใช่ตัวนี้คนที่มีเข็มขัดเขามีเข็มขัดหลายแบบมาก
อ่าฮะ
มีเข็มขัดอีกแบบหนึ่งที่แปลงร่างเป็น Kamen Rider ซอมบี้ได้
อืม
อันนี้เอ่อดันคุโรโตะอีกร่างหนึ่ง
อืม
เท่แล้วก็ เดี๋ยวหาร่างอ้วนให้เออนี่ไงผมเจอแล้ว นี่ร่างซอมบี้แต่ไม่ได้ใช้เข็มขัดอีกอันหนึ่ง
เออร่างเนี้ยเท่มากเลยขาวดำ
ใช่
อืมเธอก็ชอบ
ผมชอบอยู่
อืม
อันนี้ซอมบี้ร่าง ultimate
อืม ยังรอ
ทำไมมันไม่มีร่างอ้วนให้ดูเนี่ย
ไม่มันไม่มี
มี มีทุกตัวใช่ไหมพ่อ
ซอมบี้ซอมบี้ไม่มี
เออ เหมือนไม่มีนะ
นี่ไงนี่ไง
มีปะ เอ้ย
ไม่อันนี้คืออันนี้คือไอ้เจม
อ๋อของเกม
เจม
ร่างอ้วน แต่ซอมบี้ร่างอ้วนดูไม่น่ามี
อืม
ทำไมผมเจอ มันมีหน้าวิสาจอยู่ด้านหน้าน่ะ
<chuckles> อันนี้มันลูกผสมแล้ว
อะไรเนี่ย มันไม่รู้อะ
ใช่ ไม่ใช่แล้ว
แปลกแล้วเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่แล้ว
Kamen Rider เกมเอาหน้ากากของพิศาจมาใส่ลืม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่รู้
โอเค
อ่ะ ต่อไปครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับผม
คุณจะทำอะไร
ผม
บรรยายก่อน
เว็บมันหายครับผม เดี๋ยวนะครับ Kamen Rider โอเค
อ่ะ
ตัวต่อไป
ครับ
ชื่อ Kamen Rider Paradox
อืม
โอ้
ตัวนี้ก็คือไอตัว Kamen Rider สีแดงกับสีฟ้าครับ ไอไอ
ใช่ว่า
สีแดงจะเป็นร่างต่อยสีฟ้าไม่แน่ใจ
อ่า
แพทสีแดงร่างอะไรนะ
สีแดงร่างมวย
เออแล้วสีฟ้าร่างอะไร
ไม่แน่ใจ
แต่ที่รู้
อ่า
นี่ออกของ Paradox เอไอ Paradox เนี่ยที่มันเป็นร่างแดงกับฟ้าเนี่ยผมชอบมาก เออมันเอไอที่ใส่ที่เข็มขัดนะครับมัน
อืม
มันจะมีที่หมุนอยู่ซึ่งที่หมุนอันนั้นอ่ะมันเอาไว้เปลี่ยนร่างครับ
อืม
จากร่างสีแดงกลายเป็นร่างสีฟ้าได้
อืม
เดี๋ยวผมให้ดู
หกนาทีแล้ว
ร่างสีฟ้า
อ๋อตัวนี้
ใช่ แต่
<coughs> มันมาตอนท้ายเรื่องนี่พวกเนี้ย
อืมเดี๋ยวนะ
อืมมันมาตอน
ไม่ไม่ไม่มา
มันมากลางเรื่องอะแล้วมันก็
อืมกลางเรื่อง
กลางๆเนี่ย
มันแล้วมันก็อยู่ไปตลอดเลย
เขาเหมือน ถ้าถ้าดูจากรูปเนี้ยเขาไม่ได้ใช้เข็มขัดปกตินะครับ
อืมฮึ
เขาจะใช้เข็มขัดที่ใส่ด้านล่าง
อืมมันมันบิดมันบิดเฉยๆมันแค่บิดแล้วก็ใส่ตรงข้าง
เหรอ
แต่ถ้าจะแปลงร่างเป็นร่างรวมอะต้องใช้เข็มขัดปกติ
อ๋อ
เท่าที่ไปเห็นมา
แต่ที่รู้ก็คือไอ้ไอ้ที่แปลงร่างอ่ะ มันจะใหญ่ผิดปกตินะครับ นั่นแหละ
อืม
อืม
โอเค
อ่ะแล้วคุณชอบอะไรอีก
เออ ตัวที่ผมไม่ชอบมากที่สุดก็คือป๊อปปี้นะครับ
โอ้
โอ้
ผมไม่น่าต้องอธิบายนะครับ ชื่อก็น่าจะรู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ตัวผู้หญิง
เป็นผู้หญิงฮะ
ไม่เท่อย่างหนักเลย
อ่า แล้วไม่ชอบไอ้ตัวที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานเหรอไอ้ตัวที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานไม่ชอบเห
เนี่ย
โหตอนนั้นเท่สุดแล้วพ่อ
รอ พ่อชอบไอ้คนแสดงอ่ะมันแบบมันดู
ใช่มันเท่
วัยรุ่นดีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เอนั้น
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาให้ ฟูมะใช่ไหมฟูมะ
<coughs> เออฟูมะใช่ใช่
รอรอรอ เอ้ย ไม่น่าใช่นะ ฟูมะนี่คือเอ เออ ไม่รู้อะฟูมะ
อืม
แต่ที่รู้คือ เขาคือนินจาไรเดอร์
อืม
หน้าตาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เหรอ เดี๋ยวนะ
นินจาไรเดอร์
หาภาพอื่นไม่ได้เลย โอเค นี่นี่นี่
อ่าฮะ
อันนี้ภาพหาไม่เจอเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัดไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมถ่ายตอนกลางคืนแล้วมันโฟกัสไม่ได้โอเค
อ๋อ
โอเค ผมจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับฟูมะเยอะนะครับ โอเค
ฮะ
ต่อไป Black Paradox เอ่อ ตัวพวกเนี้ย มัน มันจะอยู่ในเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร Kamen Rider มันจะเป็น The Movie แบบ The Movie แยกนะครับ
ครับแปดนาทีแล้วครับ
นี่ครับ Dark Paradox
ครับโอ้ยไม่ชัดอีกแล้ว
อืม
มันคือ Paradox แต่ ตาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อนา
แต่ผมมันเปลี่ยน
Another Paradox
อ่า
มันไม่ใช่นาเตอร์แล้ว
พาราดอกคือเอ็กซ์
แต่มัน
พีนั่นเองเนาะ
ก็มันชื่อว่า Another Paradox ป่ะ
เออ นี่ นี่ร่างที่แพทบอก ร่างที่เอามาใส่เข็มขัดปกติ มันจะเป็นรวมร่างเป็นสี
อืม
อันนี้คือ Paradox ปกติ
ลุงลุง อืม
แล้วก็ด้านนี้ด้านสีดำคือ Dark ไอ้ Black Paradox
อืม
แต่มันชื่อ Black Paradox
เนี่ยเออ
อืม
ด้านหลังมันก็มีกลมๆด้วย
ใช่เหมือนเลย
ใช่ โอ้ย นั่นคืออะไร อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
อ๋อ มันคือเข็มขัดที่ เอ่อ เอาไว้แปลงร่างอันนั้น เดี๋ยวนะครับ ผมไม่แน่ใจมี เออซอมบี้เปล่า
เก้านาทีแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยวรีบให้ เดี๋ยวนะ นั่นแหละ มีแค่นี้แหละครับ
ครับ
แต่ผม เดี๋ยวผมหารูป Kamen Rider ซอมบี้ให้ก่อน
ครับ
ซอม บี้ นี่ อันนี้คือร่างที่เขาใช้กับเข็มขัดของเขาเข็มขัดแบบว่าเป็นเลื่อยฮะ
อืม อืม
ผมผมชอบเข็มขัดแบบนี้มากสุดมันเท่มาก แต่ อุ้ยผมเจอ Kamen Rider ซอมบี้
การที่ Ex-Aid Ex-Aid มันเท่เนี่ย เพราะมันเป็นไรเดอร์ที่มีทรงผมเนาะ
ใช่
อืม
มันเป็น Kamen Rider ที่มีทรงผม
บางตัวผมคล้ายๆพ่อ
ตัวอื่นมันจะไม่มีทรงผมเออ
กีดก็มี เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่กีดดิ
นะ
ตัวตัวในกีดอะไรเงี้ยมัน
จึง ไรเดอร์ทรงผม
เฮ้ยผม search ซอมบี้เจอตัวนี้
อืม ในในกรีด
โอเค
ซอมบี้
ไม่มี
อันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ใน
โอเค
Ex-Aid นี้
อันนี้
ซอมบี้ในกีด
อ่า ในอะไรก็ไม่รู้
นี่
โอเค
อันนั้น
จบยังครับ
จบแล้วครับ แค่นั้นครับ
ครับผม
โอ้ย ผมพูดผิด Kamen Rider ตัวนั้นไม่ได้ชื่อซอมบี้ ชื่อ Dangerous Zombie
อ่า Dangerous Zombie
ว่าแล้วทำไมแปลก
เออ ผมก็ว่าอยู่นะครับ
โอเค
แค่นั้นครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังปีเนี้ยผมจะเล่นเกมได้
ครับ
ฉะนั้นเดี๋ยวผมก็อาจจะโพสต์คลิป Rival นิดหน่อย
นะ
Rival ตอนนี้ผมเวลร้อยแล้ว
ฮะ
นั่นแหละครับ แค่นั้นครับ สวัสดีครับ
เจอกันครับ
ครับ